เดี๋ยวเราไปดูนากันวันนี้ เพราะว่า ฝนแล้งมานานเลยครับ ไม่ตกไม่หนักนะครับ เดี๋ยวไปดูข้าวกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไป ขับมอไซค์ไปกันครับ Let's go ยังเขียวอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ออกรวง อันนี้ก็เป็นแหล่งน้ำหนึ่งนะครับ ที่ พอช่วยชาวนาละแวกนี้ได้นะครับ ก็สูบเข้านากันได้ ถึงแล้วครับ นาหัวพงเรานะครับ ก็ ยังพอได้ครับ มีความเขียวขจีอยู่ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไป ท้ายนานะครับ ไปดู ห้างด้วย แล้วก็ดูแหล่งน้ำที่เราเคยมาซ่อมกันนะครับ ที่ ทำตลิ่งพังแต่ปีนี้น้ำน้อยไม่น่ากังวลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู ผลผลิต รอบนาหน่อย ว่ามีอะไรบ้าง <laughs> พอเรามาดูว่าของเราเขียว แต่ดูนาข้างๆทำไมเขียวแก่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆ ไม่รู้ว่าคนละพันหรือเปล่า คาดเดานะครับ อันนี้ เดี๋ยวค่อยกลับไปถามแม่ยาย อันเนี้ยของเราออกเหลืองๆ อันนั้นออกเขียวเข้ม เดี๋ยวไปดูกัน ใบ จะเหมือนคนละประเภทนะครับ เดี๋ยวต้องไปถามดูว่า เนี่ย อันนี้เขียวเข้มนะครับ ฝั่งนี้เขียวอ่อน เห็นสองฝั่งเลยนะครับ แตกต่างกัน คาดว่าของเรา นาเราเป็นข้าวหอมมะลิ แต่อันนี้ ไม่รู้ว่าใช่ข้าวเสาให้หรือเปล่า เดี๋ยวกลับไปถาม <laughs> บรรยากาศดีจังเลย <sighs> เดินมาถึงท้ายนานะครับ ก็มานั่งพักที่ห้างก่อน เดี๋ยวพาไปดู ต้นไผ่ต้นกล้วย แล้วก็อะไรนะ ต้นยูคานะว่าเติบโตยังไง พักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง <laughs> ตรงนี้เป็นสวนไม้ยูคานะครับ ก็เริ่มเติบโตแล้วครับ ไปถึงสุดตรงนู้นนะครับ แล้วก็หลังต้นยูคาจะเป็นสวนกล้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็มีปลูกต้นขนุนนะครับ ตรงข้างๆห้างของเรา <laughs> ต้นกล้วยเหลือเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอเติบโตใหม่วันครั้งที่แล้วมานี่โอ้โหยังเป็นลูกเลย นี่ก็เป็นแหล่งน้ำนะครับ สดชื่นดีครับ ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำที่เคยกัดเซาะตลิ่งเราพังนะครับ ตอนนี้ น้ำแห้งเลยครับ สวนไผ่นี่ก็ยังไม่มีฝนไม่ต้องพูดถึงหน่อไม้ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ ต้องรอถ้าฝนมาก็อีกสักสองสามเดือนค่อยค่อยมาเก็บวัตถุดิบกัน อันนี้ฝรั่งครับ ก็มีเริ่ม ออกดอกออกลูกเล็กๆนะครับ พอมีอยู่พอมีอยู่ สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตที่นาหัวพงนะครับ ก็ เนี่ยพอได้พอได้อยู่ ก็หวังว่าฝนจะมานะครับในเดือนนี้เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยว ติดตามคลิปถัดไปครับ มาเที่ยวนี้เราอยู่กันหลายวันหน่อย เดี๋ยวดูว่าไปไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ